เคยไหมคะ เราบอกตัวเองว่าไม่มีเวลาจะนั่งสมาธิ ทั้งงานก็เยอะ เรื่องก็แยะ วุ่นทั้งวัน แต่หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านบอกไว้ชัดเลยว่า แค่สมาธิ 2 นาที ถ้าทำจริงทุกวัน บุญแรงยิ่งกว่าทำทานเป็นพันครั้งเสียอีก เพราะทานใช้วัตถุภายนอกให้คนอื่น แต่สมาธิคือการยกใจตัวเองขึ้นทั้งดวง ใจสงบแม้แค่ชั่วลมหายใจเดียว บุญที่เกิดจากจิตบริสุทธิ์แรงมากอย่างคาดไม่ถึง หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญก็สอนตรงกัน ท่านบอกว่าพระอยู่ในใจ อย่าไปหาที่ไหน เมื่อเราแค่นึกถึงพระในใจบ่อยๆ นั่นแหละคือภาวนาที่แท้จริง คุณไม่ต้องไปวัด ไม่ต้องเข้ากรรมฐานยาวๆ แค่ตอนรถติดไฟแดง 2 นาที ตอนรอกาแฟ 2 นาที ก่อนนอนหลับตาเบาๆ 2 นาที หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ วางใจเหมือนเรานั่งอยู่ต่อหน้าพระพุทธเจ้า ทำแบบนี้บ่อยๆ ใจจะค่อยๆ สงบง่ายขึ้น โกรธช้าลง กังวลน้อยลง มีสติแก้ปัญหาได้ดีขึ้นอย่างแปลกใจ ทานที่เราเคยทำให้ผลเรื่องทรัพย์ภายนอก แต่สมาธิ 2 นาทีเปลี่ยนโครงสร้างของใจ และใจนี่แหละจะนำเราไปถึงทั้งความสุขในวันนี้ และสุคติในวันสุดท้ายของชีวิต วันนี้คุณมีเวลา 2 นาทีเหมือนกันทุกคน จะใช้ไปกับการไถโทรศัพท์ หรือจะเริ่มสะสมบุญก้อนใหญ่ที่สุด ด้วยการหายใจเข้าพุท หายใจออกโธ แค่ 2 นาที ลองทำดูนะคะ ชีวิตอาจเริ่มเบาขึ้นตั้งแต่วันนี้เลย